นี่อะของจริงนี่ หักตัวประกันตายหาไปแล้ว อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนนี่ผมนกครับจาก Thai Defensive Training นะครับ ก็วันนี้เราออกมาอยู่ที่ range นะ การยิงปืนเนี่ย ถ้าไม่ challenge ตัวเองเนี่ยมันก็ skill มันก็จะไม่ค่อยมีอะไร พัฒนาไม่มีอะไรคืบหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น วันนี้ที่เรามาหัดลองกันเนี่ยก็คือการ reduce target นะครับด้วย distance นะ target ตัวแรกเนี่ยจะเป็นแบบเป้าใกล้ใช่ไหมจะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรจากเรานะครับ แล้วก็จะเป็น full target ก็คือไม่มี hostage ไม่มีอะไรนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น reduce target นะเถิบไปอีก 5 เมตรนะเถิบไปอีก 5 เมตรก็จะเป็น reduce target แต่ว่าทีเนี้ย ตัวเป้าเนี่ยตัวคนร้ายเนี่ยจะโดน reduce เหลือแค่ครึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี มือตัวประกันอยู่ด้านหน้านะ ตัวถัดไปอีก 7 เมตรนะครับ ก็จะเป็น reduce ลงไปอีกประกันก็ตัวประกันจะอยู่ใกล้มากขึ้นแล้วเหลือแค่ head box กับแค่ไหล่ของตัวผู้ร้ายนะ เพราะฉะนั้นการที่เราหัดแบบเนี้ยมันก็จะเป็นการ challenge ตัวเอง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้เมื่อกี้ผมก็warm up ไปนิดหน่อยแล้วนะมาดูกัน หาจุดนี้เราก็จะยืนอยู่ที่ตำแหน่งประมาณ 5 เมตรจากเป้าแรกนะไหมมันก็จะเป็น 10 เมตรที่เป้าที่ 2 แล้วก็ 17 เมตรที่เป้าที่ 3ป้าเช็คเป้า ฮะอันนี้ก็เป็น ผมเข้า A 2ตัวนะ ก็ปืนโป้งๆใช่ไหมยิงเป้าละสองนัดนะครับ ตัวนี้นี่ผมเล็งที่หัว head box พลาดไปนัดหนึ่งเข้าหนึ่ง แล้วก็ตัวที่สาม ยิงไปสองนัด เข้าแค่นัดเดียวนะครับ ก็ ว่าง่าย follow up shot ผมยังไม่ค่อยดีนะ follow up shot ผมยังไม่ค่อยดี เพราะนั้นก็เราก็ต้องมาหัดกันเพิ่มเติมนะ แต่เนี้ยเราใช้ไปทั้งหมดเมื่อกี้ 6 นัด ผมใช้เวลาทั้งหมด 6 วิครึ่งนะ 6 วิครึ่ง นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ 6 วิครึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ ถ้าถามผมมันก็ไม่ได้เร็วมาก เพราะว่าผมใช้เวลาในการ เล็งเป้าที่สองเป้าที่สาม มากหน่อยนะมาดูกันอีกรอบหนึ่ง เหมือนจะพลาด ตัว2กับตัว3มันเลยว่ะนี่เข้า A โซนเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย <laughs> ผมเล็งเผื่อเยอะไปหน่อยด้วยผมเล็งตรงนี้ อาจจะไม่ต้องเล็งเผื่อเพราะว่าตอนผมตั้งศูนย์ผมตั้งไว้25หน้าอก ยังไงเนี่ย พลาดนัดหนึ่งเข้า นัด ออกไปตรงไหนไม่รู้สักนัดหนึ่งแต่ว่าเนี่ยเข้า โอ้โห เข้าหมดเลย ใช้เวลา6 วิครึ่ง นะครับก็อย่างให้ดูผมก็ยังต้อง improve อีกก็ยังต้องพัฒนาตัวเองไปอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นการหัดอะไรแบบนี้เพิ่ม challenge ให้ตัวเองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะดีกับทุกๆคนเลยสามารถเพิ่ม skill เพราะว่า เราก็สามารถสร้างรูปแบบการจำลองการยิงจำลองสถานการณ์อะไรได้นะสร้าง scenario ใช่ไหมเพื่อที่จะให้การยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะก็ลองเอาไปหัดดูเพิ่ม drill เพิ่มอะไรเงี้ยเพราะผมเห็นบางคนก็ดีมากเลยที่แบบ หัดยิงเป้าเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าเป้ามันยังอยู่ตำแหน่งเดิมๆที่เราเหมือนยิงเราหัดยิงเหมือนเดิมทุกวันเนี่ย skill มันก็จะซ้ำๆใช่ไหมแต่ถ้าเราหัดเปลี่ยนแบบเนี้ย skill มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมไงก็ฝากเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ถ้าชอบวิดีโอนี้ไงก็ฝากกดแชร์ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับต่างๆ
ถ้าตัวประกันตาย ก็ไม่มีตัวประกันต้องช่วยครับ ยิงตายทั้งคู่เลย <laughs>
เชียบ